รายการสภาโจ๊กเป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น อย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
เชิญนั่งครับขอเปิดประชุมครับ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้การอภิปรายเราคงจะต่อเนื่องจากในการประชุมในสัปดาห์ที่แล้วนะครับคงจะอภิปรายกันในเรื่องส่วยสถานเมืองเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่ามีผู้ที่แจ้งความประสงค์จะอภิปรายกันไว้มากมายเหลือเกิน เพราะว่าผู้คนที่มีผลกระทบจากเรื่องส่วย ในทุกระดับครับแล้วก็หลายวงการด้วยกันทั้งทั้งที่ในข้อเท็จจริงแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ท่านสมาชิกครับ ปรากฏว่า มีคุณหนูที่ไหนเข้ามา ในสภาอีกแล้วครับ อ่ะไม่ ไม่ใช่หนูนะ กระต่ายนะครับ มีเรื่องเดือดร้อนนะ เอ่อเรื่องเดือดร้อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่สภาได้พาไปร้องเรียนนะครับ จะเข้าพบนายกเลยเหรอครับ จะเข้าพบนายกเวลานี้ถ้าจะ ถ้าจะไม่สะดวกแล้วครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่จะต้องอภิปรายครับ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีขั้นตอนอยู่นะครับ ถ้าทุกคนเดือดร้อนแล้วเข้าพบนายกรัฐมนตรีกันหมดเนี่ย บ้านเมืองก็คงจะไม่ต้องบริหารกันแล้วครับรอแต่คนเข้าคิวมาพบนะ คิดว่าทุกเรื่องก็มีความสำคัญทั้งนั้นแต่ว่า เราก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับที่จะช่วยดูแลในเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆที่มาจากอ่างเนี่ยผมก็เป็นห่วงว่าคงจะอ่างแตกมานะครับ ดูรูปร่างแล้ว
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมยืนประท้วงตั้งนานท่านประธานที่เคารพผมสมชายจากร้อยเอ็ด
อ๋อจากร้อยเอ็ดเชิญครับ
ลำโท ว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งน
ท่าน
ประท้วงท่านประธานครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวนี้มีการส่งสวยท่านประธานถึงสภาเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ส่วยครับเขามาประท้วงนายกรัฐมนตรีครับ
เอามาประท้วงเหรอฮะ
ไม่เกี่ยวกับผมเลยครับ
ไม่เกี่ยวเหรอฮะ
ท่านรัฐมนตรีครับความจริง
โอ้ยอย่าควบคุมช่วยช่วยควบคุมนิดนึงนะฮะอย่าอย่าให้หลุดเข้ามาแบบนี้เข้าใจผิดกันได้นะฮะ
ครับ
ขอบคุณนะท่านประธานนะ
ครับขอขอชี้แจงครับว่าท่านทั้งสองท่านที่มาเมื่อกี้มามาร้องเรียนครับ
ครับ
มาร้องเรียนกับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้เจ้าหน้าที่สภานะครับไปรับเรื่องไว้แล้ว เออ ไม่มีคนช่วยถือของให้พ่อใหญ่เลยเหรอครับเนี่ย พ่อใหญ่ต้องหอบเองพลุงพลังเลยนะ อ้าว คราวนี้ช่วยกันสองคนเลยครับ
เออไป เออวันนี้ เออ
ท่านสารวัตรลงรถหรือลงเรือมาครับเนี่ย
ทำไงเนี่ยเราจะไปตรงไหนนู่นที่
กางเกงยัง ตลกหนีน้ำมาเลยเนี่ย
เออ อันนี้ก็เนี่ยเออพ่อสองคนกับสารวัตร ก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยคือลูกผู้ชายตัวจริง
ตัวจริง
เออตัวจริงแล้วมันอย่างนี้มีปัญหา เอาเอ้ยไม่เก็บไม่มีปัญหามา
ลูกผู้ชายตัวจริงต้องยกของเองนะ
เออต้องยกเองยกเองเออไว้เก็บไว้เก็บไม่มีปัญหามากมาย
สมกับเป็นลูกผู้ชายจริงๆ
เออมีปัญหา เออ เออคืนกลับกี่ทุ่ม
ฝาก
สองทุ่มครับ
สองทุ่มเหรอเอ้ยหนีกลับมาก่อนทำไม
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านบ้าบอเลยถ้าอยู่
ลูกจะแต่งงานแล้วพี่
ไม่เกี่ยวจะไม่สนใจบ้าบอเอ้ยน่าจะรอพ่ออยู่สองยามเจ๋งที่เป๋งเลย เจ๋งจริงๆเลยโอ้ยไปโดนไปโดนใครจูบบ้าบ้าบอ บ้าบอ
ไม่พี่
หน้าไม่อายกิ้วกิ้ว
พ่อใหญ่ก็มี
มีที่ไหนแล้วพ่อมันมีใครมาจูบบ้าบอ
มีผมนี่ผมเดี๋ยวผมเช็ดให้เช็ดให้
มี เนี่ย
นี่ ไม่หมดยังไม่หมด
ไม่ไม่จำเป็น คนเราไม่จำเป็นต้องมาช่วยของพ่อมี พ่อมีมีปัญหามากมายเอ๊ะ
อันนี้ ไม่หมด
เอ๊ะวันนี้ขามันเย็นๆชอบกล ขาเย็นๆมันเบาๆยังไง ชอบกลโอ้ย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  ถุงเท้าไปไหนอะ ฮะ
รีบ
รีบอ่ะถุงเท้าไปไหนบ้าเดี๋ยวให้ทำมันเย็นๆเอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนคนเดียวกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิผมยังสงสัยอยู่เนี่ย
คนละข้างนะเนี่ยคนเดียวกันนะเนี่ย
ไม่ใช่
เออ
นี่อันนี้
เออคนละสีเออ ถ้าเป็นคนเดียวกันเนี่ยนะพ่อพ่อต้องเป็นหลวงเธอต้องเป็นน้อย
ผมกลับสองทุ่ม
สองทุ่ม
พ่อใหญ่กลับเท่าไหร่
สองยาม
สองอย่าง
เอองั้น
ผมก่อน
เจ้ากันเจ้ากันรีบไปเช็ดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเมียตีตาย มีปัญหามากมายเออวุ่นวายเลย
ถ้าจะคุยอะไรกันก็น่าจะนั่งคุยที่เก้าอี้กันให้เรียบร้อยนะครับ
เออบ้าบอ
ครับ
ต้องไป ที่หา
ครับหมอหมอหมอตั้มคงจะหารือนะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกว่าท่านสารวัตรกับพ่อใหญ่นี่มาแปลกๆนะคะ ดูท่าทางระหยโรยแรงทั้งคู่เลยอะค่ะ ดูสิคะได้แผลมาคนละแผลตรงแก้มอะค่ะ ดิฉันว่า น่าจะจับไปตรวจสุขภาพก่อนที่จะมานั่งในสภานะคะ เดี๋ยวเอาอะไรมาปล่อยแถวนี้นี่แย่เลย
เออท่านประธานครับเอ่อที่พ่อได้ไปดูแลและไปตรวจสอบเนี่ยยังไงมันก็ต้องไม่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 เป็นเพราะว่าพ่อมีถุงยาง เราเป็นคนรอบคอบอยู่แล้วไม่มีปัญหาแล้วพ่อใส่ทีเจ็ดแปดอัน
ประธานโทษ พ่อพ่อไปเป็นแขกหรือไปเป็นเจ้าบ่าวเองครับ
เออที่พ่อใส่เจ็ดแปดอันบางคนบอกเออกลัวเอดส์ไม่ใช่พ่อต้องการให้มันยิ่งใหญ่
ร่วมสนับ